7 ความลับที่ทำให้น้ำยางข้นไหลหนืดไหลไม่เต็มหน้าเกิดจากอะไรเดี๋ยวตามครูพิสมัยมานะคะ และหลายคนค่ะมีปัญหาว่ากรีดยางแล้วทำไมช่วงนี้น้ำยางข้นจังเลย แล้วก็ติดที่หน้ายางไม่ไหลลงถ้วยทำให้ผลผลิตน้อย อันนี้ค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆกังวลใจค่ะ เพราะไปเกี่ยวข้องกับผลผลิตน้ำยาง และก็ทำให้รายได้ลดลงไปด้วยค่ะ รู้ไหมคะว่าเกิดจากสาเหตุหลักๆ 7 ข้อค่ะ อันแรกก็คือเราต้องรู้ว่าการที่น้ำยางหนืด น้ำยางข้นมาก แล้วก็ไม่ไหลไม่ค่อยไหล อันนี้ไม่ได้เกิดจากโรคนะคะ บางคนไปคิดว่าเกิดจากเชื้อรา หรือโรคเกิดจากแบคทีเรียที่ทำให้ต้นยางแสดงการผิดปกติ แล้วก็ไปหาสารเคมีกำจัดเชื้อราต่างๆ มาฉีดพ่นที่หน้ายางหรือมาทาที่หน้ายางค่ะ จะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคเลยนะคะ เพื่อนๆให้รู้ไว้ว่าไม่เกี่ยวข้องกับเชื้อโรค เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปทำอะไรค่ะ แล้วก็ไม่ต้องไปใช้พวกสารทาหน้ายางหรือว่าพวก ฮอร์โมนบำรุงต้นยางนะคะ เพราะว่าไม่ได้เกี่ยวข้องและฮอร์โมนพวกนี้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากค่ะ อันที่สองก็คือเกิดจากการกรีดยางของเราเองค่ะ เทคนิคในการกรีดยางมุมในการกรีดนะคะทำมุม 30 องศาหรือเปล่า เพราะถ้ามุมนอนการไหลของน้ำยางก็น้อยทำให้น้ำยางหนืดแล้วก็ข้น ก็อยู่ตรงที่รอยกรีดไม่ไหลลงถ้วย อันนั้นมีผลนะคะ ลองปรับมุมให้เพื่อนๆเอากระดาษมาพับนะคะ เป็น 3 ส่วน เพราะมุมของกระดาษเขาจะเป็น 90 องศาอยู่แล้ว ลองทำพับ 3 ส่วนแล้วเราไปทาบดูสักต้นหนึ่ง เราก็จะรู้แล้วว่าอ๋อ 30 องศาอยู่ตรงไหน และจากนั้นเราก็พยายามปรับมุมเราเรื่อยๆค่ะ ถ้ามุมนอนเราก็กรีดตั้งแต่ตรงกลางของรอยกรีดแล้วก็ค่อยๆกรีดหนา ถึงตรงที่สิ้นสุดการกรีดยางเนี่ยเราให้กรีดหนาหน่อยก็จะเริ่มทำมุมไปเรื่อยๆค่ะใจเย็นๆค่ะสัก2 เดือนเราปรับไปเรื่อยๆแล้วเราก็ได้มุม 30 องศาค่ะ นอกจากนั้นก็คือทำเส้นแบ่งแนวหน้าหลังนะคะ จะได้กำหนดความยาวของรอยกรีดได้ และในการวางมีดเราจะได้วางมีดลึกเข้าไปได้ค่ะ ความลับที่ 3 ก็คือพันยางค่ะ พันยางส่วนใหญ่ที่แนะนำที่ให้ผลผลิตน้ำยางสูงของเป็นพันยางของสถาบันวิจัยยางไม่ว่าจะเป็น 226 251 3904 3801 3802 เป็นพันให้ผลผลิตน้ำยางสูง และก็เนื้อยางแห้งมาก แต่ไม่มากจนกระทั่งทำให้น้ำยางไม่ไหลนะคะ ต่างจากพันธุ์ที่ไม่ได้แนะนำอย่างเช่น 1,600 ยอดดำเราจะเห็นว่า 1,600 ยอดดำเนี่ยผลผลิตจะน้อยมาก น้ำยางออกมานิดเดียว ก็เนื่องจากว่าน้ำยางของเขาเข้มข้นมากเลยนะคะเขาก็พอกรีดแล้วน้ำยางก็จะ อยู่ที่ติดอยู่ที่รอยกรีดไม่ค่อยไหลลงถ้วยนะคะ ก็เลยทำให้ผลผลิตน้อยนี่นะคะพันยางมีผลนะคะ ความลับที่ 4 ก็คือการใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอกับความต้องการของต้นยางค่ะ ส่วนใหญ่เราก็จะไปใช้ปุ๋ยน้ำบ้างไปฉีดพ่นไปทา หรือว่าเอาปุ๋ยมาละลายน้ำแล้วก็ฉีดราดลง ในดิน ไม่มีมาตรฐานเพียงพอว่าในการฉีดพ่นต้นยางได้รับปริมาณปุ๋ยเพียงพอหรือเปล่า เพียงแต่ว่าเราไปฉีดพ่นแล้วก็เราคิดว่าเราฉีดพ่นทุกพื้นที่ก็เลยทำให้ต้นยางได้รับปุ๋ย การที่เรากรีดเอาน้ำยางออกไปทุก1ตันทำให้ดินสูญเสียปริมาณธาตุอาหารได้แก่ไนโตรเจน 20 กิโลกรัม ฟอสฟอรัส 5 กิโลกรัม โพแทสเซียม 25 กิโลกรัม และแมกนีเซียม 5 กิโลกรัมค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องใส่ปุ๋ยให้กับต้นยางนะคะ ธาตุอาหารที่ใส่ก็คือธาตุอาหารไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สูตร 30 5 18 จำนวน 1 กระสอบต่อไร่ ถ้าเราใส่แบบขุดหลุม เราก็จะลดปริมาณปุ๋ยลงได้ โดยที่เราใส่ครึ่งกิโลกรัมต่อต้นค่ะ หรือว่า500 กรัมต่อต้นนะคะ อันนี้ก็จะช่วยประหยัดปุ๋ยได้ แล้วก็ใส่ปีละ2ครั้งอย่างน้อย ก็คือใส่ต้นฤดูฝน แล้วก็ปลายฤดูฝนในช่วงที่ดินมีความชื้น อันนี้ค่ะจะช่วยทำให้น้ำยางเราไหลดี มีเนื้อยางแห้งมาก ผลผลิตก็ได้สูงค่ะ ส่วนการที่ไปใช้ปุ๋ยน้ำ ปุ๋ยฮอร์โมน ธาตุอาหารรอง หรือว่าอาหารเสริมต่างๆ ไปฉีดพ่นที่ต้นยาง อันนี้ไม่ได้ช่วยเพิ่มธาตุอาหารเลยค่ะ เพราะว่าธาตุอาหารต่างๆ ไม่สามารถเข้าไปที่ต้นยางได้นะคะ เพราะต้นยางไม่มีรูไม่มีช่องที่จะให้ธาตุอาหารเข้าไปได้ และก็ธาตุอาหารพวกนี้ก็จะมีเป็นสารที่มีโมเลกุลใหญ่ ถึงจะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งมาเป็นของเหลว แต่ว่าก็ยังเป็นสารมีโมเลกุลใหญ่ ตัวที่จะทำให้สารที่มีโมเลกุลเล็กก็คือจุลินทรีย์ แต่นี่ไม่ได้ผ่านจุลินทรีย์ ก็เลยเข้าก็ไม่มีโอกาสที่เข้าต้นยางได้ และในต้นยางก็ไม่มีรูเลยนะคะ ที่บอกว่า มีรูคือเรนติเซล อันนั้นคือเป็นรูที่อยู่ในบางพืช อย่างเช่นพวกโกงกาง พวกมะยม ชวนชม หรือว่าพวกลีลาวดี อันนี้ก็จะมีนะคะจะเป็นเราจะเห็นเป็นขีดอยู่เป็นช่องๆอยู่ แต่ว่าเขามีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนก๊าซนะคะเพื่อใช้ในการหายใจและก็คายน้ำด้วย แต่เขาก็ยังไม่สามารถที่จะให้อาหารเข้าไปตามช่องพวกนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปใช้ค่ะ แล้วก็การที่เอาปุ๋ยไปฉีดลดบนดินปริมาณธาตุอาหาร ไม่เพียงพอก็ทำให้ต้นยางให้ผลผลิตน้อย ต้นยางไม่สมบูรณ์เราจะเห็นว่าใบก็เล็ก ไม่เจริญเติบโตไม่เต็มที่ค่ะ ก็จะไม่มีใบมาสร้างอาหารให้กับต้นยาง และก็ผลผลิตก็จะลดลงด้วยนะคะ ความลับที่ 5 ก็คือ ช่วงที่ฝนติดต่อกันหลายๆวันนะคะทำให้นานๆเรามากรีดยางทีหนึ่งก็ทำให้ ผลผลิตได้น้อย น้ำยางออกมาก็ข้นแล้วก็ไม่ค่อยไหลด้วย ผลผลิตก็น้อยนะคะ ก็รอให้เรากรีดยางสัก 2-3 ครั้ง ก็จะเริ่มให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ความลับที่ 6 ก็คือช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลค่ะ โดยเฉพาะในเขตแห้งแล้งนะคะ ทางภาคเหนือภาคอีสานทางฝั่งตะวันออกตะวันตกนะคะจะเห็นว่าในช่วงนี้นะคะผลผลิตจะน้อย เอ๊ะทำไมช่วงฤดูฝนผลผลิตก็ออกมาดี แต่ว่าพอช่วงเข้าช่วงฤดูหนาวผลผลิตน้อย อันนี้เนื่องจากเปลี่ยนสภาพอากาศอย่างฉับพลันก็คือทำให้ความชื้นในดินก็ลดลง ความชื้นสัมผัสในอากาศก็ลดลง การเปิดปิดปากใบก็มีน้อย ซึ่งทำให้เกี่ยวข้องกับการสร้างอาหาร แล้วก็การที่ไหลของน้ำยางด้วยค่ะ แล้วก็เกี่ยวข้องกับแรงดันในการไหลของน้ำยางด้วย ก็เลยทำให้น้ำยางไปอุดตัน น้ำยางค้างอยู่ที่รอยกรีดเยอะ น้ำยางข้น แล้วก็ไม่ค่อยไหลนะคะ อันนี้ค่ะเป็นสิ่งหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงอย่างฉับไวนะคะ แต่ว่าพอเรากรีดไปสักสัปดาห์สองสัปดาห์เขาก็จะเริ่มปรับตัว แล้วก็ผลผลิตก็จะเพิ่มขึ้นเช่นเดิมค่ะ และสุดท้ายก็คือการแสดงการเปลือกแห้งหรือว่าตายนึ่งของต้นยางค่ะ ในต้นยางค่ะที่เริ่มแสดงการเปลือกแห้งนะคะเขาจะมีอยู่ว่าบางส่วนนะคะก็จะแบบน้ำยางจะไหล ก็จะมีบางต้นน้ำยางจะไหลออกมามากพอออกมามากเนี่ยดูได้เลยว่าต่อไปเขาจะเกิดอาการเปลือกแห้ง แต่ว่ามีบางส่วนนะคะที่เขาเป็นน้ำยางเหนืดๆออกมาเป็นจุดๆอันนั้นคือต้นยางแสดงการเปลือกแห้งค่ะ ก็เลยทำให้น้ำยางไหลไม่ดีนะคะ ใครเห็นว่าความรู้นี้ดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดไว้ในรายการโปรดเพื่อกลับมาดูง่ายๆนะคะ และถ้าใครอยากรู้ลึกรู้จริงสามารถมาเรียนรู้กับครูพิสมัยได้ค่ะ ครูพิสมัยมีคอร์สเทคนิคการเพิ่มประสิทธิภาพการกรีดยางให้ผลผลิตเพิ่มรายได้เพิ่มค่ะเป็นคอร์สที่ครูพิสมัยตั้งใจมากอยากจะนำเอาความรู้ทั้งจากประสบการณ์ทำงานและการทำสวนยางเองมาบอกต่อเพื่อนๆค่ะ เพื่อให้ก้าวกระโดดจับเงินล้านค่ะ ถ้าใครสนใจเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ไปกดลิงก์หรือกดข้อความบอกว่าสนใจแล้วเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ แต่ความไม่รู้ต่างหากที่แพง อย่าไปลองผิดลองถูกเลยค่ะ รีบหาความรู้รีบสร้างรายได้ดีกว่าค่ะ